จะมีราศีไหนที่การงานนะคะพุ่งค่ะพุ่งพุ่งเลยนะคะ
อืม
และราศีไหนนะคะที่การงานดิ่งลงแบบงงเวอร์อ่ะมาพี่หมอ
พุ่งแรงมากๆเลยนะในเรื่องของการงานราศีแรกเลยนะได้แก่ราศีธนูค่ะ
ชาวธนู
ราศีที่2คือกรกฎนะคะและราศีที่3คือราศีมีนค่ะต้องเรียกได้ว่าขาขึ้นค่ะจากไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีในที่เป็นมาช่วงก่อนหน้านั้นค่ะที่
อืม
อยู่ในโหมดของการก่ายหน้าผากแต่กลายเป็นว่าในหลังจากนี้ไปนะคะเรียกได้ว่ามีดวงผู้ใหญ่สนับสนุนดีมากๆในการงานแล้วก็มีเกณฑ์ด้วยนะคะว่าจะมีโอกาสที่ไม่คาดคิดด้วยเกี่ยวกับการงานเข้ามาค่ะมากกว่า1โอกาสหมายถึงว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาที่น่าสนใจ
อื ม
มากกว่า1โปรเจกต์อยู่ในจุดของการเป็นผู้เลือกได้ว่าจะเอาโอกาสไหนอีกทีนะคะ
อืม
แต่ก็แอบกระซิบนะว่าก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีคนคอมเมนต์ได้
อ่า อย่างว่าเนาะทุกคนคิดอย่างนี้มีคนรักมีคนชัง
<chuckles>